E Midnight Snack อาหารว่างในตอนกลางดึกเอาล่ะเข้าเกมกันเลยฮะ เสียงอะไรวะ อ๋อ เสียงท้องผม เออผมหิวเหลือเกิน ได้เวลาของว่างยามค่ำเยี่ยม เยี่ยมแค่อยากกินก็คิดได้เลย เอ็งนี่น่าอิจฉาว่ะเพื่อนอ่ะไหนดูสิ กด E มีอะไรทำสามวันที่ผ่านมา เฮ้ว่าไงลูก อยากจะกลับมาเยี่ยมพ่ออีกหรือเปล่าสองวันที่ผ่านมา เออทุกอย่างโอเคหรือเปล่า ลูกรู้ใช่ไหมว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเด็กผู้หญิงดื้อที่ไม่ตอบสายพ่อของตัวเองใช่เปล่า แล้วก็อีโมจิยิ้มทำตัวหน้าขนลุกอีหอยหลอด แล้วผมก็บล็อกเบอร์นี้ไปเรียบร้อยครับผม perfect ฮะบล็อกไปเลยความสัมพันธ์ก็แค่เครื่องประดับที่ society สร้างขึ้นครับผม ถ้าเกิดขนลุกและคลื่นไส้ก็บล็อกไปเลยฮะ จดหมายจดหมายจากแม่ สวัสดีลูกรัก แม่จะต้องออกไปข้างนอกแป๊บหนึ่งนะ แม่รู้ว่าลูกน่าจะหิวกลางดึกแน่นอน แม่ก็เลยวางอาหารเอาไว้ให้ลูกใกล้ๆกับตู้เย็นนะ แล้วก็แม่จำได้นะว่าลูกมีปัญหาเกี่ยวกับสมาร์ทโฟนของตัวเอง แม่จะซ่อมให้ลูกนะ โอเคนะ อย่าลืมล่ะว่ารหัส Wi-Fi หกสามศูนย์สี่ ไม่ศูนย์นี่หกสามจุดๆแล้วก็สี่รักนะจากแม่ เหมือนว่านางผู้หญิงนี่จะออกจากบ้านเดิมมาแล้วมาอยู่กับแม่ฮะ สมพอที่ออกจากบ้านนั้นไปแหละ พ่อทำตัวโคตร creepy เลยฮะ น่าสยดสยอง เออ โอ้โห แต่แบบ คือห้องข้างบนปุ๊บ แล้วก็เป็นบันไดลงมาชั้นล่างเสียงอะไรอ่าคุณแม่ดูอะไรอยู่เนี่ย ไม่มีช่องอื่นให้เปิดแล้วหรือยังไง อ่า นี่แหละช่องบอลฮะ ตอนเหงาๆดูบอลนี่แหละ perfect ที่สุดละ ไม่มีอะไรคลายเหงาได้เท่ากับกีฬาในยามค่ำอีกแล้ว แต่ว่าไปบ้านแล้วนี่มืดใช่ย่อยเหมือนกันเนี่ย เปิดไฟอย่างอะไรวะ ครับอะไรได้เวลาเปิดตู้เย็น Oh my god ชีสเค้กกล้วย ไก่ เบียร์โซดา โอ้โหบ้านนี้ของกินเพียบ โอ้โหใครปิดบอลกู ใครก็ตามที่แอบเข้ามาในบ้านกู แล้วปิดบอลกูนะ กูมีไก่ในมือนะเว้ย รู้น้อยไปซะแล้วว่ากูฆ่ามึงด้วยไก่นี่ได้นะ บอกไว้ก่อนนั่นแหละ ผมเดินต่อไม่ได้ ฉันจะต้องกินที่นี่ ฉันไม่อยากทำให้ห้องตัวเองเปื้อน โอเค ก็ในระหว่างที่กินอยู่นี่ เอาขยับโต๊ะแล้วหันไปฝั่งนู้น เพื่อมีใครมาจะได้ตั้งตัวทันแม่หนู หล่อนใช้ชีวิตไม่มีความระมัดระวังเลย หันหลังให้ทางเดิน เอ็งบ้าหรือเปล่าเนี่ยพลิกเพื่อกิน โอ้โห เอ่อ ไก่ไม่ก็หมูชิ้นใหญ่ๆห้าชิ้นเลยเหรอ ไม่เยอะไปหน่อยเหรอ น้ำหนักขึ้นนะ ถนอมน้ำหนักหน่อยสิแม่นาง โอ้โห เป็นสาวเป็นแซ่กินยามค่ำคืน มือหนักซะด้วย โอเค ตอนนี้ฉันได้เครื่องยนต์ เอ้ย ฉันได้น้ำมันในเครื่องยนต์แล้ว ได้เวลากลับไปนอน กินเสร็จนอนเลยเว้ย แถมเป็นของที่หนักท้องสุดๆเลย ในชาชิปเป้งเลยฉันรีบเดือดไรอ๋อ หมายถึงแสงในห้องนี้ เอ่อ ฝั่งไหนวะเนี่ยประตู ผม อะไร กูโดนบรรพบุรุษของหมูที่เพิ่งแดกไปเอาคืน นี่แหละฮะผมเลยไม่กินอาหารกลางดึกไงถ้าเป็นเมื่อก่อนผมฟาดไปแล้วเลยเออผมเซ็งเกมแบบนี้เกมที่ฝังความกลัวไว้ในจิตใจของผมฮะถ้าเกิดผมเดินลงไปข้างล่างแล้วก็ไปเปิดถุงเลกินตอนกลางคืนเนี่ยผมเชื่อว่าบรรพบุรุษของเลมันฝรั่งหัวใหญ่ๆจะมายืนอยู่ข้างหน้าตู้เย็นแล้วก็แบบเขมือบผมแน่นอนฮะผมจะเป็นอาหารมันฝรั่งอ่าคาดไม่ถึงเว้ยว่ามันจะแบบปิดไฟปุ๊บยืนอยู่ตรงนั้นพอเข้าไปใกล้ปุ๊บเขมือบเลยเอาล่ะ เกมต่อไปเกมนี้มีชื่อว่า Sleep tigh นะครับผมหรือว่าแปลเป็นไทยก็คือหลับฝันดีนะซึ่งถ้าเกิดให้เดานะครับผมใครก็ตามที่เป็นพระเอกเกมนี้ไม่น่าจะหลับฝันดีแล้วฮะเพราะดูในป่านั่นดิมีตาของเกมลินคู่หนึ่งกำลังมองในมาในบ้านนี้อยู่ครับผมไม่น่ารอดวันนี้ดูทีวีน่าจะพอแล้วแหละผมควรไปนอนได้แล้ว perfect ฮะแต่จะว่าไปที่นอนกูอยู่ไหนเนี่ยทำไมมันมืดขนาดนี้เนี่ยไม่ว่าใครก็ตามที่ทำเกมนี้ครับผมผมว่าเขาเปิดสไลด์แสงของจอทีวีในคอมของเขาแบบซัดสุดเลยอ่ะผมมองอะไรไม่เห็นเลยในขณะที่เขาสามารถสร้างเกมที่ได้ในขณะที่มันมืดสักขนาดนี้เอ่อเพื่อนมีวิธีเปิดไฟปะ perfect อ่าแล้ว ผมต้อง เอ่อเพื่อน มีเกมลินมองเองจากข้างนอกบ้านน่ะเฮ้ยไม่รู้นะ อ่านี่ไงห้องนอน แล้วก็ห้องน้ำเฮ้ยบ้านดีเหมือนกันเนี่ยอ่ะนอน เนาะ นอน นอน เออกว่าจะหลับ What เมื่อกี้ผมเพิ่งนอนไม่ใช่เหรอแล้วใครมาสตาร์ทรถในบ้านตัวเองอีก เกิดอะไรขึ้น เกิดอะไรขึ้นกับผมเนี่ย ฮัลโหล What was that noise <laughs> Noise
Nice.
นั่นคือเสียงอะไรที่ทำให้ผมตื่นอ่ะผมควรไปเช็คดูโอเค เอ่อ เออแต่จะว่าไปภาพมันแหลกนิดหนึ่งเนี่ยเกม Unity ปกติไม่มีปัญหากับคอมผมนะอ่าเสียงมาจากตรงไหนวะ โอ้โอ้โอ้ เอฟ พี เอส ตก เอฟ พี เอส ตกโทษทีครับทุกคนภาพสวยเกินไปฮะคอมผมรับไม่ไหว เกิดอะไรขึ้นในบ้านผมวะเนี่ยใครมาสตาร์ทรถที่บ้านตัวเองเนี่ย เฮ้ยไอเกมลินฝีมือเองเปล่าวะ อีหอยลาดโอ้แต่บ้านละแวกนี้โคตรโอ้ยตกใจหมด โอ้โหเป็นเสียงรถที่ขับไวและก็ดังที่สุดที่ผมเคยได้ยินมาเลย ไอ้รถว่ามีใครอยู่ข้างนอกนั้นหรือเปล่าไม่มีคนตอบผมอาจจะฝันไปไม่ได้ฝันหรอกเพื่อนมีบางอย่างกำลังจ้องมึงออกมาจากฝั่งทางโน้นนะ ผมควรกลับไปนอนแล้วก็ปิดประตูว่าบ้านหลังนี้มีบางอย่างแปลกๆฮะ ประตูข้างนอกบ้านหายถ้าโจรไม่ขโมยก็คือไอ้นี่มันซื้อบ้านที่งัวที่สุดในละแวกนี้แหละฮะ บ้านที่กั้นด้วยประตูกระจก ถ้าเกิดประตูกระจกนี่ไม่ใช่ประตูกันกระสุนผมว่า เรียบร้อยสักวันมันก็โดนปล้นน่ะ มีหอยหลอด เออเพื่อน บ้านเองสวยอยู่นะแต่เซนส์ในการทำประตูเองไม่ได้เรื่องเลยวะ นอน อืมไอเปิดประตูเข้ามาในบ้านอีก ไอ้ทำเหรียญสิบตกฮะผมไม่ได้ฝันไปแน่นอน ใช่มีคนแอบเข้ามาในบ้านอีหอยหลอด ประตูเปิดอยู่มีคนแอบเข้ามาในบ้านบ้านเองก็เล็กๆแคบๆแค่นี้มันเข้ามายังไงฉันต้องโทรหาตำรวจยับขังตัวเองไว้ในห้องนอนแล้วก็โทรหาตำรวจโดยด่วนเพื่อน พวกเราจะไปถึงที่นั่นในอีกไม่กี่นาทีอย่าออกจากบ้านโอเคนะ โอเค เอาล่ะ ฉันต้องไปนั่งบนโซฟาหลังจากนี้ฉันเหนื่อยเหลือเกินทำไมมึงต้องไปนั่งบนโซฟามึงเอาหลังพิงกำแพงแล้วก็นั่งอยู่ในห้องโง่ๆไม่ได้หรือยังไง ฮะแม่งก็นอนอยู่ในห้องแล้วก็ล็อกประตูไว้ก็ได้ของหายก็ของหายเถอะเพื่อนชีวิตมึงมาก่อน เว็บ ก็ได้เวลาสตาร์ขาดฮะ ไฮสวัสดีใครก็ตามที่บุกบ้านกูอยู่ไอ้เกมลินหรือตัวอะไรก็ตาม perfect ต้องมานั่งบนโซฟารอใครก็ตามที่บุกเข้ามาในบ้าน แล้วประตูก็ไม่ปิดด้วย ไม่กะจะแบบรอตำรวจมาจริงอ่ะเพื่อน I'm dead I'm dead I'm so dead ตำรวจมาละ อ่า โจรที่ขึ้นบ้านแอบมาเล่นไวโอลินเหรอ แล้วผมก็ตายแต่อย่างน้อยตำรวจอยู่ใกล้ขนาดนี้แล้วโจรไม่น่ารอดหรอกไอ้โจรเปรตถึงมึงได้ชีวิตกูกูก็ได้ชีวิตมึงกลับ ถ้าตำรวจยิงโจรตายฮะคุ้มค่าจริงๆหลับฝันดีแล้วคืนนี้
เออจบแล้วจริงๆด้วย
เว็บก็ ผมดีใจฮะที่ในเกมนี้ ผมได้เห็นตาเกมลินตรงนั้น ผมบอกได้แค่นี้แหละ Chucky the killer doll Chucky ไอ้ตุ๊กตาฆาตกรเปรตที่เป็นหนังสยองขวัญสมัยก่อน ที่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมคนไม่หยิบไม้กอล์ฟแล้วก็ขว้างใส่มันซะ และตุ๊กตาแบบนี้สมควรโดนเผาให้หมดโลกได้แล้วเอาล่ะนี่เป็นคลิปเกมสุดท้ายของวันนี้นะครับผมและก่อนหน้านี้ผมเล่นมาละสี่เกมฮะ ซึ่ง สอง ใน สี่ พังเละไม่เป็นท่าเรียกได้ว่าเล่นไม่ได้เลยครับผมอะไรเดี๋ยวผมกรอให้ดูนิดนึง นั่นไง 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 เบลอ เบลอ นี่โหมดปลอดภัยใช่ไหมนี่โหมดปลอดภัยใช่ไหมทุกคนไม่เห็นอะไรหรอกฮะ ผมเบลอไว้เรียบร้อยครับผมอย่างที่ทุกคนเห็นครับผมเกมนี้จังไรเกินไปสำหรับ YouTube และช่องผมครับผมฉะนั้น no ฮะ Jesus Christ what the f is that Oh my god เกมนี้มีชื่อว่า Cartoon Cat นะครับผมทำไมผม clock in ไม่ได้วะทำไมผมกด E ที่อันนี้ไม่ได้เนี่ย ส่วนเกมนี้ก็เห็นได้ชัดครับผมว่าเล่นไม่ได้เลยแม้แต่นิดเดียวครับผมฉะนั้นก็ no เหมือนกันฮะ และสุดท้ายก็ต้องมาลงเอยที่เกมนี้ครับผมเอาละเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเริ่มเกมเลย ไอ ผม เสียงอะไรอ่ะ อย่าบอกว่านี่เป็นเสียงผมหายใจ เออเกิดอะไรขึ้น What โอ้พระเจ้าช่วยกล้วยทอดอ้า อ้านี่เป็นเสียงบ้านที่ดังที่สุดที่ผมเคยได้ยินมาเลย เกิดมาก็ไม่เคยเจอบ้านเสียงดังกว่านี้มาก่อนเลย Audio ลง โอ้ โอ้โห โอ้โหลดแล้วก็ไม่หาย โอ้โห นี่ขนาดลดแล้วนะ นี่ขนาดกูลดแล้วเนี่ย บ้านมึงดังมากเพื่อนบอกไว้ก่อนเลยเอาล่ะเราอาจจะต้องทนไปอย่างนี้สักพักหนึ่งแล้วกันครับผมเอาล่ะขอร้อง กูดไก่ชายที่ดีและเพื่อนที่ดีที่สุดของคุณตลอดไป อ่าไม่ไม่อยากบอกว่านี่ไม่น่าใช่เพื่อนที่ดีนะตุ๊กตาอะไรก็ตามที่มี Desert Eagle กระบองหมวกสีแดงเลือด แล้วก็ปืนกลอยู่ข้างหน้าไม่น่าจะใช่ของที่ผมจะเรียกว่าเพื่อนที่ดีที่สุดในชีวิตได้ฮะ เอ้ยตุ๊กตาเป็ดฮะล่ะก็เออเมื่อกี้เหมือนจะมีเสียงกรีดร้องขึ้น ผมคาดว่าผมน่าจะต้องเดินตามหาที่มาของเสียงนั่นสินะ ซึ่ง ไอ้ ไอ้ตุ๊กตาหน้าอุบาทเนี่ย ผมถึงบอกไงฮะว่าถ้าเกิดมีตุ๊กตาหน้าตาแบบเนี้ยสิ่งแรกที่ทุกคนต้องทำเลยก็คือเผาครับผม ไม่ว่าจะเห็นอยู่ที่ใดก็ช่าง ถึงว่าจะตั้งขายอยู่ที่ห้างใดสักห้างหนึ่งครับผมสิ่งแรกเลยก็คือหยิบมาเผาฮะเรื่องตังค่อยจ่ายไม่จ่ายเดี๋ยวว่ากันทีหลังเผาให้มันหมดโลกไปเลยฮะตุ๊กตาแบบนี้ไม่สมควรมีชีวิตอยู่บนโลกนี้ What the f สวัสดีหลอดฟ้าควัด ขอ E สักทีสิ E อีกแล้วไปฟังได้ปะ อ่า ฟิน ก็ยังชั่วหน่อย มีตุ๊กตาที่ดูปกติ เออผมต้องทำอะไรกันแน่เนี่ย ในห้องที่มีตุ๊กตาฟ้าควาดก็ แบบว่าละว่าละหยิบไม้กอล์ฟหรือว่าอาวุธระยะไกลเลยเพื่อน ไอ้เตี้ยนะมันทำอะไรเองไม่ได้ตราบใดที่ระยะของเองไกลกว่ามันเพื่อน หยิบไม้กอล์ฟไว้เอาล่ะดูจากส่วนสูงของผมผมน่าจะเป็นเด็กในบ้านนี้ฮะ เอ่อฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำก็คือน่าจะหาห้อง นอนของ เอ่อผู้ปก อ๋อ ไฟดับเราเลยจะมาแก้ไฟ แก้ไม่ติดอีก What the f ตอนแรกไฟเป็นอย่างนี้ป่ะเนี่ย ถ้าจำไม่ผิดตอนแรกไฟไม่ได้เป็นอย่างนี้นี่ แล้วพอผมเปิดไฟแล้วไฟก็เลยอยู่ในสภาพนี้ แวบ มันเป็นการกระทำที่น่ากลัวที่สุดที่ผมเคยเห็นมาเลย น่ากลัวจนลืมตกใจเลยอ่ะอ้า อ้าไหนไอ้เตี้ยนั่นอยู่ไหนฮะ ไฟกระพริบห้องนี้แน่นอน ห้องไฟกระพริบเนี่ย มันต้องทำอะไรกับหลอดไฟบ้านผมแน่เลยอือหือด้วยพลังของมันมันทำหลอดไฟบ้านกูเจ๊งหมดเลยเว้ย โรงรถ ที่ดูเหมือนว่าเราจะใช้กุญแจสองอันเพื่อเปิด พระเจ้าช่วยกล้วยทอด กุญแจลงรถบ้านใครทำไมมึงต้องล็อกไว้สองอัน ผมเปิดทีวีดูได้ปะเนี่ย โอเคไม่ได้ใช่ปะ perfect ฮะ เจอกุญแจแล้วหนึ่งอัน เอ่อ อีกอันผมว่าน่าอยู่ข้างบน ไออ่าเพื่อน บอกไว้ก่อนเลยนะ ถ้าเกิดจบวันนี้ไปเองไม่รอดแน่ๆเพื่อนไม่ต้องมองกูอย่างนั้นหรอก แล้วนั่นเลือดใครนะ อย่าบอกนะว่าเลือดคนที่นี่ฮะ ไปเอาเลือดใครมาดื่ม ไอ้ตุ๊กตาเปรต เตะมันลงไปได้ป่ะเนี่ย เหตุผลเดียวที่หนังเองดังได้เพราะเป็นหนังสมัยก่อนเฉยๆนะมึงลองมาอยู่ในสมัยนี้ดูดิกูไม้กอล์ฟฟาดให้เละให้ดู เอ๊ะเดี๋ยวก่อน ว่าละ ว่าละผมบีบคอตุ๊กตานี่ตายเลยได้ปะเนี่ย เอาล่ะผมจะไม่เดินเข้าไปในห้องนั้นฮะ ล็อก perfect ฮะ ไม่มีทางเลือกอื่นแล้วเดินเข้าไปในห้องนั้นสินะ เด็ด เด็ดมากล้องด้อง แล้ว perfect เอาล่ะขอปิด ปิดประตูห้องก่อนเพื่อน ปิดประตูห้องก่อน เองต้องหาอาวุธก่อน เอากระจกหรือว่าอะไรก็ได้ที่ยาวกว่าข้อขาสักข้อหนึ่งอะ ไอ้เตี้ยนะมันทำอะไรเองไม่ได้หรอก มันเป็นตุ๊กตามวลมันน้อยเพื่อน น้ำหนักมันเบา มึงฟาดนิดหน่อยก็บินแล้วเอาล่ะหยิบกุญแจอีกอันแล้วกัน เอ่อ สวัสดีครับคุณผู้หญิง ผมถอดขาคุณไปไปตีตุ๊กตาได้เปล่าเอ้ยแต่จะว่าไป คุณพ่อ นี่พ่อไอเด็กนี่เป็นมาดาระเหรอ <laughs> แม่มีเนตรสังสระด้วย โคตรเท่เลย perfect ฮะ ทีนี้ผมก็มีคาถานินจาเล่นกับงานไอ้ตุ๊กตาเป็ดนี่แหละ อย่าเข้ามาเพื่อน เดี๋ยวมึงเจอไม้กอล์ฟจุดสุกู รู้จักวิชานินจานะเว้ยเอาล่ะเจอกุญแจสองอัน ยับ ยับกูว่าแล้วไอ้ตุ๊กตาหน้าเกลียดนี่ เออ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 ประตูมันก็ล็อกอยู่ผมก็เห็นชัดเจนทำไมผมยังอุตส่าห์วิ่งไปก็ไม่รู้เอาล่ะใครจะไปรู้ฮะว่าปกติผมโง่ได้ขนาดนี้ ปลดล็อกปลดล็อกผมต้องการอีกกุญแจหนึ่งก็เมื่อกี้เก็บมาครบแล้วไม่ใช่เหรอ อีหอยหลัด อย่าบอกนะว่ามีอีกอันวางอยู่ตรงไหนสักที่หนึ่งอะไรหลอดฟ้าควัดแถวนี้มีกุญแจอีกป่ะ อ่าน่าจะไม่มีสินะผมว่า เออ อ้าว ผมคาดว่าตุ๊กตานี่น่าจะตาบอดแม่ก็กลัวหลอดฟาควาดอยู่ตรงนี้แหละฮะเออเป็นการไล่ล่าที่ตื่นเต้นมาก เออโอ้โหทำไมรอบนี้หลังๆมันเดินไกลแจ๊ ตอนแรกแบบยอมแพ้อย่างง่าย สงสัยผมต้องอุ้มหลอดฟาควาดมาด้วยแล้วเนี่ยโอเคขบวนขบวนขบวนกดกด F ออกมายัง โอเคออกมาแล้วฮะ perfect ไอ้นั่นตามมาไม่ได้ด้วยแขนมันไม่ถึงบันไดหรอกเชื่อผมอยู่ไหนวะเนี่ย ข้างใต้บ้านเรามันเชื่อมต่อกับที่ไหนอยู่เนี่ยเหมือนจะเป็นคุกอาสคาบันแฮะตอนแรกผมโจ๊กเฉยๆนะอย่าบอกว่าจริงเนี่ย หอยหลอด วัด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 ผมไม่ต้องการสิ่งนี้ตอนนี้หมายความว่าไงไม่ต้องการสิ่งนี้ตอนนี้วะเนี่ยเองต้องการเพื่อนเพราะที่นี่คือ เหมือนจะเป็นสุสานแฮะ ทำไมบ้านอินนี่มันต่อกับสุสานได้ไงวะเนี่ยรสนิยมบ้านเองนี่แปลกจริงๆอ่ะผมต้องการสร้อยเอ่อแล้วกูจะเอาสร้อยมาจากไหนล่ะอีหอยหลอดมันต้องไปอยู่ที่ไหนสักที่หนึ่งไงแหละ นี่คืออะไรอ่า amulet โอเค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 เจอ มึงเดินมาอย่าบอกว่าเองมันวิ่ง มันวิ่งไวขึ้น ได้ไงวะถ้าให้เล่นใหม่กูโกรธถ้าให้เล่นใหม่กูโกรธคุณตาย เย่ try again โอเคค่อยยังช่วยยังมี save ให้อยู่ โอ้ไม่ถือว่าแย่มากครับผมยังมีระบบ save ให้อยู่ฮะ หืม ทำไมที่นี่เปิด what เอ้า ค้อน ฮะ หนังสือ เหมือนว่าจะมีบางอย่างเขียนที่ในนี้แล้วก็เป็นรูปไม้กางเขนอันหันหัวลง อ๋อ สรุปก็คือ สรุปก็คือผมน่าจะต้องทุบโลงที่มีสัญลักษณ์ไม้กางเขนเอาหัวลงสินะ อ่าไม่ยากฮะ อ่ะเจอละ รีบเคาะสีไอ้ขอนเวทมนต์ที่กูสามารถเคาะระยะไกลอะไรอะไรโอ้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 ไอ้เตี้ยนี่ยังไม่เลิกตามอีกเวรกรรมกูเดินวนเรื่อยๆเดินวนเรื่อยๆนี่คืออะไรเนี่ย ดัฟ เมื่อกี้คืออะไรเหมือนจะเป็นมีดหรือว่าอะไรสักอย่างแฮะ ทุกอย่างจะดีกว่านี้เยอะเลยถ้าไอ้เปรตนี่มันไม่บั๊กแล้วก็เดินตามทั้งชาติอย่างเงี้ยอ่าเอาใหม่ก็ได้วะเอาล่ะถ้าตัดสินจาก logic เมื่อกี้ที่ผมเจอสร้อยตอนนี้ไอ้โลงนั่นน่าจะทุบละโอเคทุบละฮะ แล้วมันได้อะไรมา เอ้าไม่ใช่มีดดีกว่าเมื่อกี้มันซากอะไรก็ไม่รู้เขียวๆอ้าวล่ะผมโดนไอเวนนี่ไล่อีกแล้วฮะผมไม่แน่ใจนะว่าเมื่อกี้ผมเจออะไรข้างในนั่นแต่ผมคาดว่าเราน่าจะเออเออนั่นนั่นนั่นว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้ว คือ เกิดอะไรขึ้นทำไมเอาหนังสือมาใส่ตรงนี้แล้วมียันไอ้ดาวแปลกๆเนี่ย อ๋อเหมือนว่าตอนมันอยู่ตรงกลางแล้วมันจะไหม้แฮะเอาล่ะเราต้องล่อมันเข้ามาในนี้ใช่ปะแต่ก่อนอื่นเหมือนว่าเราต้องใช้เทียนก่อน perfect ฮะส่งไอ้นี่กับยมโลกสินะผมว่าน่าจะใช่ไอ้เพื่อนไม่ว่าเองจะเป็นวิญญาณอะไรที่สิงไอ้ตุ๊กตาที่อยู่กูจะส่งมันกลับที่เดิมที่มึงมาโอเคนะ ก็รอกูทำพิธีเสร็จก่อน ผมไม่ต้องการเทียนเดี๋ยวนี้หมายความว่าไม่ต้องการเทียนเดี๋ยวนี้เมื่อกี้ก็ยังบอกเลยว่าต้องการเทียน อย่าบอกว่าหยิบได้ทีละอันเนี่ยต้องทำไงต่อเนี่ยต้องสวดเหรอ ลงไล่บุ๊กฟิตใส่อันนั้นไปแล้วแล้วไงต่อผมต้องยืนตรงกลางใช่ปะ หรือว่าลอยนั่นให้ไปยืนตรงกลางนั่น ผมว่าน่าจะใช่ฮะต้องรอให้ตุ๊กตาเป็ดนั้นไปยืนตรงกลาง อะไรตุ๊กตาเป็ดตอนกูต้องการตัวมึงอยู่ไหน อึบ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 ผมไม่รู้เลยซ้ำว่ามันมาจากทางไหนเนี่ย มันอยู่ไหนเนี่ย อ๋อเจอละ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 ไอ้เตี้ยทางนี้ลูก อ่านั่นแหละไม่เกลียมลงนรกไปใต้ตุ๊กตาหน้าเกลียด เฮ้ย แตกสลายละลายสิ ละลายสิ อย่าเฟดออก มันเฟดออกจู่เฟดอ่อยอย่าบอกว่ามันยังรอดเนี่ยชักกี้ตุ๊กตาต้องคำสาปถูกสร้างโดยแอบเนอร์วินเชสเตอร์โอเคหน้าที่ทุกอย่างถูกสร้างโดยคุณเอฟเนอร์หมดเลย Perfect ฮะ โมเดลใช้ Blender สองจุดเก้าหนึ่ง โมเดลใช้ได้นะ แต่ gameplay ค่อนข้างจะช้าไปนิดนึงฮะ ผมอยากได้ความตื่นเต้น แก้ง่วงเวรกรรม นี่เป็นครั้งแรกเลยเนี่ยที่แม้ผมจะอัดวิดีโอตอนหกโมง แต่ผมก็ยังง่วงอยู่ ปกติผมกลัวผีจนแบบไม่ง่วงแล้วอะ <laughs> อะดรีนาลีนมันขึ้นไง แต่ก็นั่นแหละฮะ คลิปวันนี้แย่จริงๆก็สำหรับ สาม เกมฟรีเราคงต้องรออีกสักพักละกันตอนใหม่ถึงจะออกนะครับผมเพราะว่าดูจากคลิปที่เล่นไปวันนี้แล้วครับผมเกมดีๆท่าทางจะหมดสต็อกแล้ว นี่ขนาดใกล้ฮอลโลวีนแล้วเนี่ยแล้วก็ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ สาม เกมกากนะครับผมขอบคุณทุกคนที่ดูวิดีโอนะครับผมถ้าเกิดชอบคลิปนี้อย่าลืมไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนฮะ หกโมงแล้วง่วง <laughs> อีกสองชั่วโมงต้องออกไปทำงานแล้ว God damn it.